ดูแต่ที่บำรุงเป็นแล้วตัวเย็นเมียน้อยอ่ะตัวเย็นเมียล่วงรวยไรเปิดปอบแต่ใกล้เคยในตังเงินนวลควักไม่ออก กับต้านกล้วยตังดำอยู่คนอ๋อ ต้านกล้วยกับกล้วยเคยควักไม่ออกเออที่ปีเลยยังโยเปลดอยู่ไปแล้ว ยังไม่พัฒนาเลยไม่พัฒนาเออ ด่าแต่กูนี่ด่าแต่มึงเออ ป้าแม่ไม่กินจีกูดเราแดกข้าวบูดกันดีตายแล้วอัน ป้าเราไปนั่งห้องอาหารมั้งไอ้จ้า กูว่าไปขึ้นรถ ป้าเมียกินข้าวอ่ะกว่าขึ้นรถเลย ขึ้นความรถเจ็ดกว่าปิดตูกันแล้ว รถร้อยรถเครื่อง เห็นปิดตูออกจากบ้านไม่ใช่มันปิดตีอ๋อตูบ้านเออ ข้าเมียลงไปปิดตูบ้านกูว่าตามมานะกูเก็บไปกล่าวนาโดน เจ็ดโลได้กูไปจอดใต้ คราววันเจอบงกลึงเมียไม่มาตีพอเรียกเดียวหลอมาเดินไม่รอดจังหวะปล่อยรถตุกมู่มาอ๋อ ว่ามู่มันบัดกี้ตั้งตัวเมียกู หาดเนื้อมาตึงขึ้นความรถ พอความรถปั๊บเมียว่ารอนี่ตายรถเติ้น เปิดไอ้ที่หลัง รถร้อยรถเครื่องอ่ะจะเปิดได้เพื่อรถเครื่องว่าเราตั้มรวยเรา เราตั้มมาเรารวย เปิดไอ้ที่พี่ว่าพิจอกตา เมียยืนตุ้มกรอบแกรไปนู่นทำร้อยกลมจอก อะไรเต็มนกกันนะ เก้ไปได้ราคาหน้าที่ได้ขวาเพื่อน้องเย็นมั่งเร็วปิดจอกแล้ว เออยักลุยลุยแล้วเปียวะ นี่ลำลุยลุยมาแต่น้อยไม่ลุยลุยเพื่อรถน้ำแกงมาจุนโบงอยู่แล้วอ๋อ ข้าวป่าปั๊มมึงเอากู สามวันต่อได้ตึงร้านอาหารนี่กินข้าวซอยข้าวโรงพยาบาลอยู่แล้วไปตึงหนังจังอาหาร ดีกว่ากินไรจังแต่น้องคุณเลี้ยงกับมึงเนี่ยตาดาเมียร่วง ถ้าเมียอยากให้เด็กเจอพอรายการอาหารมาให้รายการอาหารเออมาตึงเมียก็พึ่งแลแกงจอมปลากระพงไงไม่เอาเบื่อ เอือน กูว่ากริงก่อยไว้ไม่อยากเมียว่า ต้มจืดเต่าเบื่อไม่เอาเออก็ไม่กิน ร่วมมิตรทะเลต้มยำไม่เอาไม่อยาก อ่านอ่านไปเปิดเห็นก็เขียนว่าเสือร้องไห้เมียกูสั่งเลยให้ร้อยเสือร้องไห้เล็ดข้ามกูอะอ๋อ เห็นเหยียบเสือร้องไห้เกี่ยวไม่ออกเลย ขนาดเสือยังรำ เมียกูยังอีปรำสั่งมากินมึงแหละ สั่งมาเออจ้องแมลดกรดกันจะบงเรือยังไม่หมดเตียกูกับมัน ว่าดังเหมือนหน้าข้าในวิทยุแต่เกี่ยวกันอยู่ตำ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  ที่หนังเกี่ยวกันนั่นเด้อ ว่านุกกูบัตตี้คนที่ไต ให้กลางกลางแต่กูหนังโยโตกลางกวนก็หนังกรดไก่กันโยเป็นตัวตัวเราหนังเกล็ดเล็ดข้ามเปรตอยู่ ไอ้เตื้อร้องไห้อันนี้เออ กูด่าเมียกูไอ้เปรต จังไรไปแลกเผือนมึงแลกเผือนก็กรดไก่แต่นุเราหนังเกล็ดเล็ดข้ามเปรตอยู่เออ ผ่านเด้อเมียว่า
ปีลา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 ปีนะ
ใส่แรงงานควันหักแล้วแลกกรดกรดอ๋อ
ปีลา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 ปีนะ
ว่ากูไม่รักอะไรใส่แรงงานมึงหักแล้วกันล่ะอ๋อ มึงไปใช่ว่าชื่อเดียวเลย
ก็เดี๋ยวน้องสั่งไอ้เหมือนโตข้างๆว่ะ เราเล่ว่าโตนู้ก็สั่งไรเราสั่งไอ้เหมือนเขาว่ะ
พอเลี้ยงตัวนู้กินไก่เม็ดอยากเด็กมาตึงจังน้องขอเหมือนเดิมที่หนึ่งครับ เมียกูอยากมาตึงจังกัน
น้องเหมือนเดิมที่หนึ่งค่ะ
ได้ร้อยเด็ดข้ามมันดาวโอ้
แวกแค่นี้เป็นละปารถมี ทำหน้าที่ติดตามแม่ แต่มีคืนมาแข่ง เกิดเรื่องใด ใจปีดมยังไม่มา น้องชื่อป้าปัวน้อง ปีนามาตรองวัน พี่เจง บัดนี้พี่ดมบอกว่าจะไปตามแม่จ้ะครับ อ่ะพี่ดมบอกว่าจะ